ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆ อีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @kk444 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ @kk444 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ @kk444 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับผลในกลุ่มมาโก้ VIP นะครับเมื่อวานก็อุระวะเรดไดมอนด์ก็เอาชนะ 1-0 นะครับก็พอดีแต้มต่อก็ยกเสมอไป ส่วนสเต็ปเมื่อคืนน่าเสียดายมากๆนะครับเสียแค่คู่เดียว เดี๋ยววันนี้คัดเด็ดๆให้4คู่เอาไปบวกกันหน่อยฮะ ก็เหมือนอย่างเคยนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดีคู่ไหนเด็ดคู่ไหนโดนคู่ไหนทำกำไรนะครับเรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับทีเด็ดมาโก้นะครับเมื่อวานก็เข้าเต็มๆไป1ยกเสมอไป1แล้วก็โดนโต๊ะรับประทานไป2นะครับตอนนี้ทำให้5วันย้อนหลังเราติดลบอยู่ที่ 22,500 นะครับเดี๋ยวนี้จัดให้4ตัวบวกกันหน่อยฮะ ก็ในกลุ่มโคตร VIP โคตรเซียนนะครับก็บวกกันไปท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก 90% นะครับเข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ KK444 นะครับก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับจะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับที่มาโก้คัดมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์มากันที่คู่แรกนะครับบรูโน่แม็กพายจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของดันล็อกแม็กพายจากลีกยิบรอตาส่วนดันล็อกจากไอร์แลนด์นะครับวันนี้คู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนฟอร์ม5นัดหลังสุดแม็กพายชนะ1เสมอ2แพ้2ส่วนดันล็อกชนะ3เสมอ1แพ้1ราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนดันล็อกต่อ1ลูกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าด้วยคุณภาพของลีกดันล็อกดูดีกว่านะครับแม็กพายเนี่ยค่อนข้างเป็นรองนะครับวันนี้มาจากลีกโนเนม วันนี้คิดว่าดันล็อกน่าจะไม่พลาดนะครับ1เม็ดมีแน่นอนรอเม็ด2ดันล็อกน่าจะโอเคกว่าวันนี้มาโก้ขอฟันธงไปที่ดันล็อก คู่ต่อมานะครับก็ยังเป็นฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับฮาก้าจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของครูซาเดอร์ฮาก้าจากลีกฟินแลนด์นะครับครูซาเดอร์จากไอร์แลนด์เหนือไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับสำหรับฮาก้านะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เข้าร่วมถ้วยใบนี้นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับฮาก้ายังไม่ชนะใครเสมอ3แพ้2ส่วนครูซาเดอร์ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ3แพ้2นะครับราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านฮาก้าต่อ1ลูกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าทีมเยือนเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์นะครับสำหรับถ้วยนี้ส่วนฮาก้าเป็นน้องใหม่ฟอร์ม5นัดหลังครูเซเดอร์ก็ดูดีกว่านะครับวันนี้มาโก้ขอรองทีมเยือนครูเซเดอร์น่าจะได้ลุ้นกว่านะครับวันนี้ขอฟันธงครูเซเดอร์ไม่ธรรมดาฟันธงครับ คู่ต่อมานะครับก็เป็นคู่ของเซรีน่าจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเวลาเดียเซรีน่าจากลีกสโลวาเกียนะครับส่วนเลวาเดียจากเอสโตเนียคู่นี้ก็ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับสำหรับฟอร์ม5นัดหลังสุดเซรีน่าชนะ2เสมอ3ส่วนเลวาเดียฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1สำหรับราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านเซรีน่าต่อครึ่งควบลูก สำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะง่ายกับเซรีน่านะครับเพราะว่าเลวาเดียฟอร์มก็ถือว่ากำลังแข็งแกร่งนะครับกำลังมั่นใจวันนี้คิดว่าเลวาเดียไม่น่าแพ้นะครับมาโก้ขอรองวันนี้ไปที่เลวาเดียครับ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับก็เป็นโทบอนจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของฮอนกาโทบอนจากคาซัคสถานนะครับฮอนกาจากฟินแลนด์คู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสำหรับฟอร์ม5นัดหลังสุดโทบอนชนะ3แพ้2ส่วนฮอนกาชนะ3เสมอ1แพ้1สำหรับราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่โทบอนต่อครึ่งควบลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าทั้ง2ทีมเนี่ยผลงานก็ใกล้เคียงกันนะครับโทบอลได้เปรียบอาจจะเตะในบ้านแต่วันนี้คิดว่าน่าจะสูสีครับแพ้กันไม่น่าขาดอาจจบเสมอนะครับวันนี้มาโก้ขอรองไปที่ทีมเยือนฮอนก้ามาแน่นอนฟันธงครับ ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด VIP จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @kkccc ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ